เตรียมสถานที่นะฮะ ให้คนมาพักผ่อน ที่เขื่อนลำตะคองบ้านเรา ตรงข้างล่างน้ำท่วมหมดแล้วฮะ ตอนนี้เรา ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยกำลังจัด ที่จัดทางให้ คนมาเที่ยวท่องเที่ยวนะฮะ ท่องเที่ยวคลองไผ่กำลังเจดดัดหญ้าอย่างนี้เลย กำลัง ทำกันอยู่นะคะ ตอนนี้เดินก็โอเคใช้ได้ กำลังจะตัดไปหมดเลยแล้วค่ะเนี่ยนู้นตรงไหนรกๆ ผู้ใหญ่ผู้ช่วยแกจะตัดหมดแหละ เราก็ เนี่ย รถมาพักผ่อนหย่อนใจเจดให้ดีๆ ให้ ชาวปากช่องเรา มีที่นั่งกิน พาลูกพาเต้าพาครอบครัวมานั่งกินชิวๆนะฮะ เดินเนี่ย เขื่อนลำตะคองน้ำมันขึ้นนะน้ำมันขึ้นก็ต้องขึ้นมาตามน้ำนะฮะ โอเค นี่ เตรียมรถเจดอันนี้พ่อค้าแม่ขาย กำลังทยอยวางนะฮะ ขายของกัน ทางโน้นก็น้ำท่วมกำลังขึ้นมาแล้วนะ พ่อค้าแม่ขายก็เยอะ กำลังหนาตา ค่ะตรงนี้ค่ะ
ปันปันสั่งอะไร สั่งอะไร สั่งอะไรไหน
นี่กำลังลงของกันขายของกันนะฮะงานนี้
สั่งดิ สั่งดิ
กำลังทำ
สั่งดิ เร็ว สั่งเร็วเร็ว
ทำให้คนมาพัก ผ่อน ชาวลำตะคองเราชูมือหน่อยเร็ว นี่อ่าสองนิ้วเลยพี่ๆลำตะคองเรา กำลังจัดสถานที่ให้ ชาวปากช่องเรามาพักผ่อนนะฮะ
ถ่ายถ่ายรูปแล้วมอง
โอเค